เฮ้ย กูถ่ายรูปเฟย์อะสวยปะ
โห
ธรรมดา อันนี้
โห หมอกมึงถ่ายรูปสวยขึ้นจากตอนรับน้องเยอะเลยว่ะ โห แบบเนี้ย มึงตามกูไปดูแฟนกูออกงานแล้วถ่ายให้มั่งดิเอาแบบเนี้ย
ฟิล์ม กูจะบอกอะไรให้นะ ที่รูปมันสวยอะ ก็เพราะกูถ่ายเฟย์ด้วยความรัก แล้วมึงเลิกพูดสักทีเถอะว่าไอดอลคนนั้นเขาเป็นแฟนมึง เขาเป็นไอดอลแล้วมึงเป็นแค่แฟนคลับ
ไม่ใช่เว้ย
อยู่กับความเป็นจริงบ้างก็ดีนะฟิล์ม
นี่มึงฟังเขาซะบ้างนี่ความเห็นจากคนที่ได้คะแนนอันดับ2ของรุ่นเลยนะเว้ย
กูบอกมึงหลายรอบแล้วเพราะมึงไม่ฟังกู
โอเค สามคนนั้นไม่เคยรู้จักมาก่อน
เขาเป็นตัวปลอม
ตัวป๊อปตัวจริง
กูขี้เกียจคุยกับมึงแล้วว่ะเฮ้ยแอน มึงไปซื้อข้าวตรงไหนวะเนี่ยไปตั้งแต่รับน้องวันแรกอ่ะกูเพิ่งมาเจอมึงตอนเนี้ย
เสือก
เอ้า
โคตรเท่หน้าดูเฉี่ยวดูมีความเป็นผู้ใหญ่พึ่งพาได้ดูได้ทั้งสวยทั้งหล่อหน้าตาธรรมชาติไม่เคยเรียนที่เดียวกัน75คะแนน
มิมี่เดินดูทางด้วยมัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
แฟนเราอาบน้ำ2 เดือนแล้วว่าเราเป็นห่วง
เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะจ้ะ นะ
ทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องเป็นห่วงตัวเองด้วย
ไปกลับไปนั่งเถอะ
ฮะ
โอเคสองคนนั้นก็ไม่รู้จัก แต่คนนั้นน่ารักมากเลยอะดูใสๆท่าทางน่าจะ friendly ปากนิดจมูกหน่อย80คะแนน
เจ ทางนี้
หน้าสวยไม่มีที่ติอย่างกับนางฟ้า สวยธรรมชาติแม่ให้มาตั้งแต่เกิดอย่างชัวร์ มีร้อยให้ร้อยมีล้านให้ล้าน
ตรงนี้ว่างไหมอ่ะเจอรี่
อ๋อได้ดิ
ขอบคุณนะ
กูขอนั่งตรงนี้หน่อยมึงเอาของลงมาได้ปะ
จะยืนขวางอีกนานไหม
โทษที
จริงจังเรื่องน้ำหอมด้วยเหรอ คนแบบเธอนะ
กาย
เมื่อกี้แกว่าอะไรนะ?